ตอนนี้นะคะเรากำลังแชทคุยกับหนุ่มฝรั่งอยู่ค่ะ สายฝออย่างเรานะคะ ก็เลยจัดหนังสือครูพิมพ์มาค่ะ เป็นหนังสือที่ไว้สำหรับสายฝอโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่พูดกับหนุ่มฝรั่งไม่เป็นนะคะ พูดคำหวานๆไม่เป็นไม่รู้ว่าจะคุยยังไงนะคะ เราแนะนำหนังสือเล่มนี้เลย ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ ไปคุยแชทกับหนุ่มๆนะคะฝรั่งประทับใจมากๆเลยอยากมาเดทกับเราเลยนะคะ ซึ่งครูพิมก็ทำเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับฝรั่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะเป็นประโยคภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจะมีทั้งคำอ่านคำแปลนะคะ ให้เราทั้งหมด ยี่สิบห้า วิดีโอด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามนะคะทำอย่างไรให้หนุ่มฝรั่งมาขอแต่งงานนะคะ เป็นหนังสือ คิว อาร์ code หมายความว่าเมื่อเราสแกนแล้วนะคะ ก็จะเห็นคลิปของครูพิมพ์เลิศมากๆเลยนะคะ นี่นี่คือ part ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการพูดเกี่ยวกับหนุ่มฝรั่งต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ part ที่สองนะคะ ก็จะเป็นประโยคภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ ที่เรานำไปแชทคุยกับหนุ่มฝรั่งนะคะนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยคำอ่านในแต่ละบทก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกน ก็จะได้ฟังเสียงของครูพิมพ์นะคะ ใครที่แบบว่าทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้ฟังคลิปของครูพิมพ์ไปด้วยโคตรเจ๋งเลยนะคะ I am looking for a serious relationship นะคะ ฉันกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะ I am looking for a life partner ฉันกำลังมองหาคู่ชีวิตเลิศมากเลยค่ะ ส่วนที่ part ที่ สาม นะคะ ก็จะเป็น part ที่คุยกันไงนะคะทำให้หนุ่มฝรั่งมาขอแต่งงาน ก็จะเป็นบทเรียนแบบนี้แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้ทุกๆบทเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าอยากแต่งงานกับฝรั่งเร็วๆนะคะ เราแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สายฝออย่างเราห้ามพลาดค่ะ